มูลนิธิกลายองค์กรการกุศลที่ให้ความช่วยเหลือคนยากจนในนครซานฟรานซิสโกมลรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ เปิดประมูลการรับประทานอาหารมื้อกลางวัน ร่วมโต๊ะกับนายวอร์เรน บัฟเฟตต์ประธานบริษัท Berkshire Hathaway และนักลงทุนชื่อดังระดับโลก โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมการประมูลและสู้ราคากันทั้งหมด 10 คน จากทั้งหมด 110 คนที่ลงทะเบียนขอเข้าร่วมการประมูลผ่านเว็บไซต์ eBay ซึ่งเปิดให้ประมูลในระบบออนไลน์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 3 มิถุนายน และปิดการประมูลไปเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ สำหรับผลการประมูลในปีนี้นะคะตกเป็นของผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ซึ่งประมูลอาหารมื้อกลางวันการกุศลมื้อนี้ไปด้วยมูลค่า 3,400,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 110 ล้านบาท ซึ่งสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วกว่า 800,000 ดอลลาร์ บาทหลวงเซซิล วิลเลียมส์ผู้ก่อตั้งมูลนิธิกล่าวในแถลงการณ์ว่าเขาและบุคลากรของกลายต่างดีใจเป็นอย่างมาก ที่การประมูลในครั้งนี้ทำลายสถิติเดิม ซึ่งเป็นเพราะมีนายบัฟเฟตต์เป็นผู้สร้างมูลค่าให้กับการประมูลในครั้งนี้ หากไม่นับการประมูลในครั้งนี้นะคะตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมานายบัฟเฟตต์สามารถระดมทุนให้กับมูลนิธิกลายกว่า 15 ล้าน5แสนดอลลาร์แล้ว ส่วนการประมูลใน 2 ปีที่ผ่านมานายเท็ด เวชเลอร์ อดีตผู้บริหารของบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนแห่งหนึ่ง เป็นผู้ชนะการประมูล โดยหลังจากรับประทานอาหารร่วมกับนายบัฟเฟตต์แล้ว นายเวชเลอร์ก็ได้เข้าทำงานให้กับบริษัทของนายบัฟเฟตต์ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา ขณะที่การรับประทานอาหารรอบใหม่ผู้ชนะการประมูลสามารถเชิญแขกมาร่วมโต๊ะอาหารได้อีก 7 คนค่ะ โดยผู้ชนะการประมูลและนายบัฟเฟตต์จะนัดหมายกันอีกครั้ง เพื่อไปรับประทานอาหารที่ร้าน Smith and Wollensky Steakhouse ในนครนิวยอร์กค่ะ